วันนี้เรามาเดินเล่นที่งานลิ้นติดโปรแฟร์สัญจรมาที่ห้างเซ็นทรัลนครสวรรค์มีร้านน่าสนใจเพียบ ทั้งจ้อปูแม่วรรณาจากชลบุรีที่คิวยาวเหยียดไฮไลท์เด็ดของงานนี้เลย หรือหมูแดดเดียวป้า Top น้ำแตงโมสมูทตี้ของน้าผัดไทย ไปจนถึงลูกชิ้นพี่ธงธง มีแต่ของอร่อยน่าลองทั้งนั้น เดินมาเรื่อยๆ พอมาถึงบูธทุเรียนเขยจันท์เอทำไมคนมุงเต็มไปหมดเลยนะ อ้าวพี่ชาคริตมาเอง พี่ชาคริตครับ ลุยงานหนักขนาดนี้อยากรู้เคล็ดลับสุขภาพดีของพี่คืออะไรครับ
นี่เลยนะครับผมใครที่รักสุขภาพและต้องการที่จะบำรุงกระดูกและข้อต่อของคุณ ผมแนะนำไวตาแคลตัวนี้เลย เพราะว่ามีส่วนผสมของแคลเซียมทรีโอเนตนะครับและนะฮะสกัดมาจากผงกระดูกปลาฉลามจากทะเลน้ำลึกเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยจบเลยนะครับ เรื่องบำรุงไขข้อต่อกระดูกของเรานะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ
ขอบคุณพี่คิดที่มาไขข้อข้องใจให้กับเรา ใครอยากสุขภาพกระดูกดีอย่าลืมหามาลองกันนะ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้มีอะไรสนุกสนุกๆอีก กดไลค์และกดติดตามเราไว้ได้เลย ไวต้าแคลแคลเซียมตัวจบของคนรุ่นใหญ่